อ่ะ Kirin แปดสิบ Limited Box Set ไอตัวเนี้ยให้เป็นพื้นฐานกลางเลย คือเจอดีกว่าก็รู้สึกดีกว่าแต่ดีกว่านิดเดียว แต่พอตีสลับกับบางตัวปุ๊บอะรู้สึกว่าไอตัวเนี้ยดีกว่าบางตัวเยอะ วันนี้ ชุดจัดเต็ม วี เอส ทั้งตัว เสื้อ กางเกง ถุงเท้า รองเท้า ไม้ เอ็น ทุกอย่าง วี เอส หมดเลย ของเขาใช้ได้ดีจริง ไป